วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอนุมูลอิสระกันนะคะ อนุมูลอิสระเปรียบเสมือนสนิมร้ายที่ทำลายสุขภาพของเรา แล้วตัวต้านอนุมูลอิสระล่ะ ตัวต้านอนุมูลอิสระจะเป็นตัวที่คอยปกป้องอ่าและก็ป้องกัน และลดเรื่องของการทำร้ายเซลล์ของเรานั่นเอง อนุมูลอิสระเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากแสงแดด รังสีนะคะ อาหารที่เราทาน ความเครียด การดูดบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ การพักผ่อนน้อย พวกฝุ่นต่างๆ นี่คือสารก่อให้เกิดอนุมูลอิสระทั้งหมดเลยนะคะ หากร่างกายของเราได้รับอนุมูลอิสระมากจนเกินไป จะส่งผลให้ร่างกายของเราเริ่มเสื่อมถอยลงนะคะ ความเครียดเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้น ภูมิต้านทานในร่างกายเราลดต่ำลง อ่อนเพลียง่ายที่สำคัญนะคะ เป็นต้นเหตุของการเกิดโรคร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวาน หรือในเรื่องของมะเร็งร้ายที่ในร่างกายของเรา แนะนำเพื่อนๆนะคะ หาอาหารเสริมก็ได้ หรือผลไม้มาช่วยเสริมร่างกายของเราให้มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะคะ หากเพื่อนหายากนะ ตุ่มขอแนะนำมากิพลัสซึ่งเป็นเบอร์รี่ สิบสอง ชนิด ช่วยเพื่อนๆได้นะคะ